ขณะที่เกิดเรื่องร้ายๆกับเราค่ะ เราตระหนักรู้ว่าเรามีความคิดลบเข้ามา และทันใดนั้นเราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นเรื่องบวกทันที ใครในที่นี้เคยเจอประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าปาฏิหาริย์บ้างหรือเปล่าคะ ถ้ามีพิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งมาหน่อยค่ะ จริงๆวันนี้อยากจะมาเล่าเรื่องนี้เพราะว่ามันเกิดขึ้นกับเราได้แทบจะทุกวันเลยนะ คุณเชื่อหรือเปล่า มันเกิดขึ้นกับเราได้แทบจะทุกวันเพียงแค่เรารู้ตัวค่ะ เรารู้เนื้อรู้ตัวว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ เราเปลี่ยนความคิดชิปความคิดนั้นให้กลายเป็นความคิดเชิงบวกทันที แล้วคุณรู้อะไรไหม ในขณะที่เกิดเรื่องร้ายๆกับเราค่ะ เราตระหนักรู้ว่าเรามีความคิดลบเข้ามา และทันใดนั้นเราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นเรื่องบวกทันที วันนั้นนะคะ เป็นวันที่ฝนตกหนักมากๆเลย มีก็สัมภาระเยอะแยะเลย เป็นช่วงที่ใหม่เดินทางอยู่ในกรุงเทพเนาะ วันแล้วเราก็ต้องเดินตากฝน ในสัมภาระที่ถือนะคะ ก็มีกระเป๋าลากใบหนึ่ง มีถุงกระดาษใบหนึ่ง แต่คิดดูทุกคนเราก็ถือร่มลากกระเป๋าสะพาย เดินอยู่บนฟุตบาท ซึ่งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเปียก ถูกต้องไหมคะ แล้วในวันนั้นค่ะ เป็นวันที่แบบโอ้โห รถติดมากในกทม เส้นทางที่เป็นรถไฟฟ้าใต้ดิน แต่ก็ปรากฏว่าคนก็เต็มมากๆ เรียกได้ว่าแน่นเหมือนปลากระป๋องเลย ทุกคนเคยเห็นคลิปในญี่ปุ่นไหม ที่เวลาคนโดยสารเข้าไปเยอะๆ แล้วก็แน่นเต็มรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ในวันนั้นใหม่ก็สภาพนั้นเลย แล้วทันใดนั้นค่ะ พอเข้าไปในขบวนตู้รถไฟนะคะ ก็เหลือบไปเห็นค่ะ ไอ้ถุงกระดาษที่เราถือมา ทุกคนนึกออกไหม มันแบบฉีกเปื่อย แล้วก็โอ้โห อีกนิดเดียวสภาพผู้คนรายล้อมเต็มไปหมด และถ้ามีภาพในหัวว่า และถ้าถุงเนี้ยมันฉีกขึ้นมา ของมันก็จะกระจัดกระจายเต็มพื้น เรียกได้ว่าจะเป็นอะไรที่เลวร้ายมากที่สุดเลยในวันนั้น เราคิดภาพแบบนั้นนะ แต่ทันใดนั้นรู้อะไรไหม ไม่ ฉันไม่คิดแบบนี้ ฉันคิดว่า visualize ไปเลยค่ะ ว่าภาพ visualize ไปเลยค่ะ ไปถึงปลายทาง วันนั้นใหม่จะไปสถานีกรุงเทพอภิวัตร visualize ไปถึงภาพนั้นเลยว่าเราไปถึงสถานีอย่างปลอดภัย สัมภาระของเราทุกอย่างอยู่บนขบวนรถไฟคันถัดไปเรียบร้อยอย่างปลอดภัยและราบรื่น ชิบ คิดเท่านี้แหละค่ะ รู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกคนรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะข้างๆ เขาหลีกทางให้ ตอนแรกเขานั่งอยู่ ตอนแรกเขายืนอยู่ด้านในสุด อยู่ในช่องแคบๆของรถไฟ ของขบวนรถไฟเนาะ เขาก็หลีกทางให้เรา ให้เราหลบเข้าไปในช่องที่จะไม่โดนใครเบียดเสียด โห แค่เนี้ย เรารู้สึกปลอดภัยขึ้นมาเลย ว้าว เรารู้สึกว่าจะไม่มีใครเดินชนเรารู้สึกปลอดภัยแล้ว เพราะว่าตอนแรกอ่ะ มันยืนอยู่ตรงประตูทางเข้าออกพอดี แล้วก็สัมภาระเต็มไปหมด ในขณะที่เขาหลีกทางให้แล้วเราเข้าไปอยู่ในพื้นที่เซฟโซน ซึ่งไม่มีใครมาชนเราเลยได้ แค่นั้นก็ปลอดภัยไปเปลาะหนึ่งแล้วค่ะ และพอไปถึงสถานีรถไฟ พอไปถึงปลายทาง ขึ้นลิฟต์ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ เรียกได้ว่าใหม่น้ำตาไหลเลยอะ น้ำตาไหลเลยเพราะว่ามันมีรถเข็นรถลากอะค่ะ รถลากสัมภาระอยู่หนึ่งชิ้น จอดรอเราอยู่ตรงนั้น พอประตูลิฟต์เปิดออกมาเท่านั้นแหละ แล้วเราก็เห็นไอ้ล้อลากตัวเนี้ยที่เป็นล้อลากสัมภาระจอดอยู่ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจนแทบจะบอกไม่ถูกว่ามันว่ามันรู้สึกขอบคุณแค่ไหนที่แบบโหสัม- สัมภาระเราเยอะมากๆ พลุงพลังแล้วแถมยังไม่พอกระดาษถุงกระดาษยังฉีกขาดอีก เราก็ขนสัมภาระทั้งหมดค่ะ ขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถล้อลากไป ขึ้นรถอีก ขึ้นขบวนรถไฟ แล้วก็ปรากฏว่าเป็นการรู้ครั้งแรกว่าถ้าหากว่าเรามีรถเข็นสัมภาระเนี่ย เราจะสามารถเข้าขบวนรถไฟไปได้เร็วกว่าคนอื่นโดยที่ไม่ต้องไปต่อแถว อ่า ก็มีคนนำทางไปว่าน้องคะ มาต่อตรงนี้นะ น้องสามารถขึ้นไปได้เลย แล้วก็ขึ้นลิฟต์ แล้วก็ขึ้นไปยังสถานีชานชาลาได้เลยทันที อันนั้นก็เป็น step ที่สามนะ ที่เราสามารถทะลุทะลวง ปกติอ่ะมันต้องรอคิวนานมากๆ ที่เขาจะตรวจตั๋ว สแกน คิว อาร์ code แล้วก็เดินเข้าขึ้นชานชาลาได้ แต่วันนั้นฉลุยมากค่ะ เรียกได้ว่าขึ้นไปเป็นคนแรก และยังไม่พอทุกคนรู้อะไรไหม พอขึ้นไปยังชานชาลาข้างบน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเจ้าหน้าที่รถไฟค่ะ เขามาช่วยขนสัมภาระของใหม่ทั้งหมด ขึ้นไปยังที่นั่งเลขที่ของใหม่ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันไม่เคยเกิดขึ้นนะ เราไม่เคย เราไม่เคยขึ้นรถไฟแล้วมีเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่รถไฟเขาคอยมาขนกระเป๋าให้เราทั้งหมด ณ ตรงนั้น คือแบบ โอ้โห สรุปสุดท้าย สัมภาระที่มัน สัมภาระที่เรารู้สึกว่ามันหนักมาก แล้วมันก็ล่อแร่ล่อแร่มาก มันกลายเป็นภาพสุดท้ายที่เราคิด ที่วืบเดียวที่ในขณะที่เรา เรารู้ตัวว่าเรามีความคิดลบขึ้นมา แล้วเราก็ชิปพลังงานเลยทันทีว่าให้สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างปลอดภัยราบรื่นสัมภาระถึงจุดหมายปลายทางอย่างรวดเร็ว ทุกคนเห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ปาฏิหาริย์มันเป็นแค่ ปาฏิหาริย์อ่ะมัน มันเกิดขึ้นได้ทุกวันจริงๆนะ มันเกิดขึ้นได้ทุกวัน ในวันที่เราเลือกตัดสินใจ เลือกข้างอะค่ะ ในวันที่คุณมีความรู้สึกท้อแท้หมดหวัง คุณจะเลือกข้างจมกับความผิดหวังหรือความท้อแท้นั้นหรือเปล่า หรือว่าคุณจะเลือกข้างลุกขึ้นมาต่อสู้ทำอะไรบางอย่าง หรือเห็นภาพในอนาคตที่มันสดใสมากยิ่งขึ้น ในขณะที่คุณเลือกข้างได้ถูกต้องนั้นแล้วอ่ะ นั่นคือการที่คุณเลือกอนาคตของคุณแล้ว ฉะนั้นปาฏิหาริย์ที่มันเกิดขึ้น มันคือ มันคือเจตนา มันคือความจงใจให้เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเรา ด้วยความตั้งมั่นของสติที่รู้เนื้อรู้ตัวว่า ฉันไม่เลือกพลังงานฝั่งนี้ ฉันไม่เลือกพลังงานฝั่งลบ ฉันจะเลือกพลังงานฝั่งบวก แล้วพลังงานก็สะท้อนค่ะ สะท้อน สะ สะท้อนกระทบกระเทือนส่งออกไป ทำให้สภาวะรอบข้างสถานการณ์รอบข้างของเรา กลายเป็นเรื่องบวกทั้งหมด วันนี้จริงๆแล้ว วันนี้จริงๆแล้วไม่ใช่เคล็ดลับอะไรยากเย็นที่ทุกคนไม่สามารถทำได้นะคะ หมายว่าถ้าทุกคนชิป พลังหรือเปลี่ยนความคิด มองมันมุมใหม่ มีความคิดบวกขึ้นมาทันทีในสถานการณ์ที่เลวร้าย ปาฏิหาริย์ จะอยู่กับคุณเสมอค่ะ ถ้าคุณมีพลังบวก ใครเคยเจอเรื่องแบบนี้บ้าง หรือใครเคยประสบเหตุการณ์แบบนี้บ้าง มาบอกเล่าให้ฟังกันได้ในคอมเมนต์นะคะ อยากฟังเรื่องราวปาฏิหาริย์ของทุกคนมากๆเลย